ครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ กับซองกุญแจซอน Music Studio K N S ครับหรือซองครูสอนแคนซิ่งนั่นเองนะครับ ครั้งที่แล้วเทียที่แล้วนี่โน้ตรำวงดาวพระศุกร์ทางใหญ่เนาะคลิปนี้ก็อีเป็นรำวงดาวพระศุกร์ทางน้อย ทางน้อยนั้นประกอบด้วยโน้ตอย่างมั่งก็คือประกอบด้วยโน้ตฟาซอลลาโดเรนั่นเองนะครับส่วนทางใหญ่นั้นอีประกอบไปด้วยโดเรมีซอลลาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแต่บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ทีกับทีกับฟาเลยนะครับมีบางช่วงบางตอนที่ใช้ทีกับฟานั่นเองนะครับบางเพลงนะครับคือการนะครับรำวงดาวพระศุกร์ทางน้อยเนี่ยก็อาจบางเพลงอาจอีใส่โน้ตตัวมีนะครับโน้ตตัวทีเป็นบางช่วงเป็นบางตอนเป็นบางเพลงนะครับเพื่อให้อรรถรสมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับคราวนี้มาเบิ่งบรรทัดที่หนึ่งเลยครับเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะขึ้นนะครับลาลาลานะใช้แคนคีย์ D minor นะครับคือเก่านะส่วนใหญ่อีเป็นภาคกลางเนาะใช้ D minor นะครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเว้าไทยครับนะเพื่อให้สื่อสารตรงกันนะครับลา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 โดลาซอนฟาเรฟาซอนลานะครับสังเกตโน้ตด้วยนะครับโน้ตที่ตัวชิดกันนั่นคือเป่าติดกันนะครับอย่างเช่นโดลาซอนฟาเรฟานะมันก็จะเป็นโน้ตติดเรฟาซอนลานะครับบรรทัดแรกก็คือลาลาลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนลาแบบนี้นะครับต่อไปบรรทัดที่สองครับโดลาซอนฟาเรฟาซอนลาเหมือนห้องที่ห้าหกเจ็ดแปดบรรทัดที่หนึ่งนะครับโดลาซอนฟาเรฟาซอนลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนลานะลาตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งใหม่ครับลาลาลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนลานะครับสุดท้ายสี่ห้องนะครับบรรทัดที่สองสี่ห้องสุดท้ายโดลาซอนฟามีเลนะ นะพร้อมกันครับ นับหนึ่งถึงสี่หนึ่งสองสามสี่ ได้ไหมครับ ต่อไปบรรทัดที่สามนะครับมีเลโดเลมีเลซอน มีเลโดเลมีเล จะเป็นแบบจังหวะยกนะครับตัวซอนสังเกตให้ดีนะครับ ห้องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้องที่ห้านะครับจังหวะยกเป็นโน้ตตัวซอนนะครับ นะมีเลโดเลมีเลซอน มีเลโดเลมีเลซอนมีเลโดเลมีเล มีเลโดเลมีเลซอน นะครับวรรคต่อไปมีเลโดเลมีเล ธรรมดานะครับ ลองใหม่นะครับบรรทัดที่สาม มีเลโดเลมีเลซอน มีเลโดเลมีเล ครับ ต่อไปบรรทัดที่สี่ครับ ฟาฟาฟาซอนลา โดลาซอนฟาซอนลานะ ฟาฟาฟาซอนลาเดี๋ยวจังหวะยกเหมือนกันครับ นะ ฟาฟาฟาซอนลา ซอนลา เห็นไหมครับจังหวะมันเป็นจังหวะยกนั่นเองนะครับ ได้ไหมครับ ต่อไป ตรงเนี้ยบรรทัดที่ห้าก็จะตรง ตรงคีย์พอดีนะครับ แต่ถ้าเป่าทางใหญ่มันก็จะไม่ตรง มันจะนิดหนึ่งนะครับ สูงไปนิดนึงนะครับจริงๆมันจะต้อง จะต้องลดลงมาครึ่งเสียงแต่อันนี้มันมีซ่อนก็คือมันมันเต็มเสียง อาจจะต้องลดลงมาครึ่งเสียงคือ ฟาชาร์ป นะครับถ้าเป็น คีย์ A minor ครับแคนคีย์ A minor อันนี้มันเป็นแคน D minor นะครับ เอาเป็นว่านะครับมันต้องใช้ครึ่งเสียงนั่นเองแต่ลายน้อยเนี่ยมันจะใช้ได้ นะครับตรงนี้นะครับแล้วใช้ได้ค่อนข้างจะหลายเพลงด้วยนะครับ นะ บรรทัดที่ห้าครับ ลาลาทีลาที ลาลาลาทีลาที ลาลาลาทีลาทีลาซอนลา เลลาเลลาเลลาสามครั้งเว้นหนึ่งนะครับ นะ ลาลาลาทีลาทีลาซอนลาหยุดเลลาเลลาเลลา อ่า กดค้างเลเอโน้ตตัวลาไว้นะครับ เลลา นะมันก็จะเป็น โน้ตที่ติดต่อกันแล้วก็จะเป็นช่วยในเรื่องของเสียงประสานอีกทางหนึ่งนะครับก็คือกดค้างไว้กดเสียงลาค้างไว้นะครับต่อไป บรรทัดที่หกครับ ลาซอนฟาซอนฟาเลโดเรนะครับ ลาลาซอนฟาเลโดเร ตรง บรรทัด บรรทัดที่หกห้องที่ห้าหกเจ็ดแปดก็คือลา นะ ลาลาซอนฟาเลโดเรนะครับก็คือจังหวะยกนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามา เป่ากันแบบแบบเต็มรอบนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็ ฟังเสียงเมโทรโนมไปด้วยนะครับในความเร็ว หกสิบห้านะครับ เตรียมนะครับเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสี่ในความเร็วหกสิบห้านะครับ เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงรำวงดาวพระศุกร์ทางน้อยนะครับที่ได้ แบ่งปันกันไปนะครับเป็นอย่างไรเป็นบ้างครับก็ พยายามนะครับพยายามจำให้ได้เพราะว่าทางน้อยกับทางใหญ่เนี่ย บางทีเราไปเจอนักร้องที่ อยากจะ มาทางน้อยบ้างมาทางใหญ่เราก็เดาไม่ถูกนะครับเราต้องเดาด้วยสามทางหนึ่งทางน้อยสอง ทางใหญ่นะครับแล้วก็สาม ทางเซนะครับลายเซ นะครับ ก็ ท่านใดที่อยากจะเรียนนะครับ พิเศษนะครับหรือเรียนตัวต่อตัว นะเป่าแคนตัวต่อตัวก็โทร ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ ครับ ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ ในราคาชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตอนช่วงเรียนนั้นก็ต้องนัดเวลากันที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะเรียนตลอดชีพนะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตลอดชีพ นะ บางทีก็ทำซาวให้ นะครับมีโน้ตให้หาโน้ตให้บริการ พิเศษแล้วก็รับคำปรึกษานะครับอย่าลืมครับโทร ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับรับปรึกษาเรื่องการเป่าแคน นะครับปัญหาเรื่องแคนจะซื้อแคนได้ที่ไหนนะครับก็ โทรมาหาผมได้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะครับ